ในผลสรุปของการพูดคุยในกลุ่มสีเขียวหนึ่งของเรานะคะ หัวข้อในกลุ่มที่พูดคุยก็คือมีสามประเด็นหลักๆนะคะ คือกระบวนการยุติธรรมศาลแล้วก็การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐนะคะคำถามหลักๆที่ได้รับมอบหมายก็คือในช่วงแรกเนี่ยท่านวิทยากรหลักคือท่านอาจารย์บรรเจิดสิงหเนติก็ได้นำเสนอหลักการเนื้อที่เป็นประเด็นสาระสำคัญที่ร่างรัฐธรรมนูญได้กำหนดไว้นะคะที่เป็นหลักการใหม่ๆนะคะแล้วก็ในช่วงต่อมาก็มีการแสดงความคิดเห็นของผู้เข้าร่วมประชุมกลุ่มเราซึ่งทุกคนนะคะที่อยู่ในกลุ่มสมาชิกกลุ่มได้ร่วมแสดงความคิดความเห็นนะคะต่อไปนี้เป็นการนำเสนอในส่วนของประมวลสรุปความคิดเห็นของสมาชิกกลุ่มสีเขียวหนึ่งนะคะซึ่งประเด็นที่สมาชิกกลุ่มสีเขียวหนึ่งเนี่ยให้ความเห็นว่ามีความพึงพอใจนะคะในประเด็นสาระสำคัญเนี่ยประเด็นแรกเลยก็คือในส่วนของกระบวนการยุติธรรมที่เป็นไปโดยถูกต้องเป็นธรรมมีมาตรฐานโปร่งใสและตรวจสอบได้นะคะซึ่งเป็นการรับรองในหลักการว่ากระบวนการยุติธรรมตรงนี้นะคะจะต้องทำให้ประชาชนเข้าถึงได้ในหลักการ สี่ห้า ประการเหล่านี้นะคะประชาชนเห็นด้วยมีความพึงพอใจนะคะส่วนที่สองที่ประชาชนค่อนข้างให้ความเห็นช่วยเห็นด้วยเป็นอย่างมากก็คือในส่วนของกรอบระยะเวลานะคะในกระบวนการยุติธรรมทั้งในชั้นของการสืบสวนสอบสวนการแสวงหาพยานหลักฐานและข้อเท็จจริงนะคะและก็รวมไปถึงชั้นของการพิจารณาพิพากษาคดีด้วยนะคะสืบเนื่องจากในความเป็นจริงเนี่ยค่ะสมาชิกกลุ่มหลายๆท่านนะคะมีประสบการณ์ตรงในการที่การเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมที่มีความล่าช้าเป็นอย่างมากนะคะทั้งในส่วนของกระบวนการยุติธรรมทางแพ่งอาญานะคะแล้วก็กระบวนการยุติธรรมทางปกครองด้วยนะคะตรงนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ประชาชนนะคะในกลุ่มสีเขียวเนี่ยก็บอกว่ามีความเห็นด้วยนะคะในการที่จะกำหนดกรอบระยะเวลาในกระบวนการยุติธรรมนะคะตั้งแต่ชั้นต้นเลยการสืบสวนสอบสวนการแสวงหาพยานหลักฐานแล้วก็การพิจารณาพิพากษาคดีของศาลนะคะประเด็นที่สามคือในเรื่องของการเข้าถึงความยุติธรรมของประชาชนนะคะอันนี้ก็คือว่าอยากจะให้ประชาชนไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจนคนที่อยู่ในพื้นที่ทุรกันดารแล้วก็คนที่อยู่ในเมืองเนี่ยสามารถเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้อย่างเสมอภาคเท่าเทียมกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วประเด็นที่บอกว่ารัฐธรรมนูญจะกำหนดให้มีศาลนะคะการจัดตั้งศาลโดยการกำหนดกฎหมายนะคะในพื้นที่ชุมชนเนี่ยค่ะตรงนี้เนี่ยประชาชนเห็นด้วยนะคะเพราะว่าประชาชนจะได้เข้าถึงได้โดยง่ายไม่ต้องเดินทางไปถึงศาลในจังหวัดหรือศาลที่อยู่ในนอกเขตพื้นที่ที่ห่างไกลนะคะ รวมไปถึงการพึงพอใจในกลไกที่บอกว่ากลไกยุติธรรมในระดับชุมชน หรือการจัดการความขัดแย้งในชุมชน ที่เป็นไปในลักษณะของศาลชุมชนนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยค่ะก็มีการสะท้อนว่ามาตรการหรือกลไกที่มีอยู่เดิมที่เป็นเรื่องดีๆของชุมชน อย่างเช่นกฎหมายจารีตที่ชุมชนใช้อยู่นะคะ ตรงนี้เนี่ยทำอย่างไรให้จารีตประเพณีของชุมชนที่เขาใช้ในการจัดการความขัดแย้งของชุมชนเองนะคะได้รับการรับรองนะคะโดยกฎหมายว่ามันมีศักดิ์และสิทธิ์นะนะคะภาครัฐส่วนกลางให้การรับรองตรงนั้นนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นข้อดีว่าการยุติความขัดแย้งในชุมชนเนี่ยนะคะประชาชนก็จะไม่บาดหมางกันเองนะคะแล้วก็จะลดจำนวนคดีที่จะเข้าสู่ศาลนะคะที่มีจำนวนมากนะคะตรงนี้จะจะช่วยได้นะคะประชาชนก็มีความพึงพอใจในประเด็นนี้นะคะ ถัดไปในเรื่องของหลักประกันความเป็นอิสระของศาลนะคะที่จะกำหนดว่า ผู้พิพากษาหรือตุลาการเนี่ยค่ะ จะควรที่จะ มีหลักประกันตรงนี้นะคะโดยที่ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับในทางการเมืองโดยที่อาจจะมีข้อกำหนดหรือว่าไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวในกระบวนการสรรหาองค์กรอิสระหรือสมาชิกวุฒิสภาอย่างที่แล้วแล้วมานะคะเพราะว่าความเป็นอิสระของศาลเนี่ยก็จะสร้างความมั่นใจว่าศาลก็จะอยู่ที่ศาลคอยอำนวยความยุติธรรมให้ประชาชนได้อย่างแท้จริงนะคะ ประเด็นถัดมาคือ บุคลากรในกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดนะคะผู้เข้าร่วมสัมมนาเนี่ยพูดเน้นย้ำว่าเป็นบุคลากรในกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดนะคะต้องไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองนะคะตรงนี้ก็คงจะไม่ได้หมายความเฉพาะทางผู้พิพากษาและตุลาการนะคะคงจะตั้งแต่ชั้นสอบสวนของพนักงานสอบสวนแล้วก็พนักงานอัยการด้วยนะคะถัดไปในส่วนของมาตรฐานในการตรวจสอบ นะคะชั้นสืบสวนสอบสวนแล้วก็ชั้นฟ้องร้องคดีนะคะตรงนี้เนี่ยที่ใส่เอาไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยค่ะมีสองส่วนสำคัญก็คือว่าคดีสำคัญนะคะจะกำหนดให้พนักงานอัยการเข้าไปร่วมสอบสวนสืบสวนสอบสวนกับพนักงานสืบสวนสอบสวนหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะประเด็นนี้ก็ก็มีสองมีสองความเห็นนะคะที่ที่ค่อนข้างจะเป็นข้อกริ่งเกรงเหมือนกันส่วนหนึ่งก็เห็นด้วยแต่ความกริ่งเกรงก็คือว่าตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นการรวบแล้วทำให้อำนาจเนี่ยไปอยู่ที่ตรงนี้หรือเปล่าที่เป็นเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะคะตรงนี้ก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าประเด็นที่บอกว่าอัยการสูงสุดเนี่ยเวลาที่จะมีคำสั่งชี้ขาดคดีจะสั่งฟ้องสั่งไม่ฟ้องสั่งถอนฟ้องอะไรต่างๆนานาตรงนี้นะคะจะต้องให้เหตุผลประกอบคำชี้ขาดนะคะและเหตุผลที่อัยการสูงสุดจะให้เนี่ยจะต้องมีการเปิดเผยต่อสาธารณะให้สังคมได้รับรู้ประเด็นนี้ก็ก็เห็นด้วยนะคะมีความพึงพอใจอยู่นะคะแล้วก็ข้อกำหนดใหม่อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า การตรวจสอบการใช้จ่ายเงินภาครัฐที่บอกว่าข้อกำหนดให้มีศาลวินัยศาลการคลังและงบประมาณนะคะในชั้นของศาลปกครองเนี่ยตรงนี้ประชาชนก็เห็นด้วยมีความพึงพอใจนะคะเพราะว่าจะได้เป็นการแก้ปัญหากรณีที่มีการทำนโยบายหรือทำโครงการที่สร้างความเสียหายให้แก่รัฐนะคะมีการตรวจสอบตรงนี้ค่ะ ถัดไปประเด็นหนึ่งที่ประชาชนให้ความสนใจค่อนข้างมากนะคะก็คือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะเพราะว่าอยากจะเห็นกลไกการช่วยเหลือประชาชนให้เข้าถึงความยุติธรรมได้อย่างแท้จริงนะคะซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นในส่วนของ รัฐธรรมนูญกำหนดหรือว่ามีกฎหมายนะคะมากำหนดเพิ่มเติมว่ากองทุนยุติธรรมเนี่ยประชาชนน่าจะได้ช่วยประชาชนที่มีคดีความนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนที่มีทุนทรัพย์น้อยนะคะเพราะว่ามันก็จะมีข้อจำกัดในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมอยู่จะต้องมีทนายความมี การเดินทางไปศาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าโดยระบบเดิมเนี่ยทนายอาสาก็จะมีข้อจำกัดในการที่จะช่วยประชาชนในการเข้าถึงความยุติธรรมอยู่นะคะตรงนี้ก็เลยบอกว่าถ้ามีกองทุนตรงนี้นะคะก็จะดีมากแล้วก็หน่วยงานช่วยเหลือในการให้ความรู้ทางกฎหมายเนี่ยค่ะก็เป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่เหมือนกันนะคะการที่เอาหน่วยงานตรงนี้เนี่ยบางครั้งไปแปะไว้ที่อัยการเนี่ยก็อาจจะมีข้อจำกัดอยู่นะคะข้อเสนอตรงนี้เนี่ยมีการพูดคุยกันเยอะโดยอย่างเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของกระบวนการยุติธรรมทางปกครองนะคะเพราะว่าเงื่อนไขการฟ้องคดีต่างๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่บางครั้งประชาชนก็ยังขาดความรู้ความเข้าใจอยู่การอุทธรณ์จะอุทธรณ์อะไรนะคะจะอุทธรณ์คดีได้เนี่ยค่ะจะต้องมีการอะไรเงื่อนไขต่างๆเหล่านี้บางครั้งประชาชนยังไม่เข้าเข้าใจนะคะจะต้องมีการให้ความรู้ประชาชนนะคะแล้วก็รวมไปถึงการบังคับคดีปกครองด้วยนะคะอันนี้ก็ได้แตะเอาไว้ว่าถ้าให้ไปรวมอยู่ในหน่วยเดียวกับศาลยุติธรรมนะคะซึ่งธรรมชาติหรือการบังคับคดีเนี่ยมีลักษณะที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะคะตรงนี้ก็ประชาชนก็ได้แตะเอาไว้เหมือนกันนะคะว่าเป็นประเด็นที่สมควรเห็นอาจจะต้องมีการพิจารณาปรับปรุงหรือเพิ่มเติมอย่างไรนะคะ ถัดไปในเรื่องของ ข้อกฎหมายที่กำหนดว่าการอุทธรณ์เนี่ยให้ถือว่าเป็นการทุเลาการบังคับคดีตรงนี้นะคะก็ในทางปฏิบัติก็มีการพบเจออยู่ว่ามันมีการใช้เงื่อนไขการทุเลาการบังคับคดีเนี่ยค่ะก็จะแช่แข็งคดีหรือทำให้ได้อยู่ในตำแหน่งต่อแล้วก็ไปสร้างความเสียหายใช้อำนาจรัฐที่ทำให้ก่อให้เกิดความเสียหายต่อไปนะคะประเด็นนี้ประชาชนก็ฝากไว้ว่าจะมีแนวทางปรับปรุงหรือเพิ่มเติมอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคดีปกครองที่บอกว่าขยายระยะเวลาการอุทธรณ์ไม่ได้นะคะบางทีมันระยะเวลามันสั้นเนี่ยทำให้ประชาชนเนี่ยเสียสิทธิ์ในการที่จะเข้าถึงความยุติธรรมในคดีปกครองนะคะซึ่งแตกต่างกับคดีแพ่งคดีอาญาทั่วไปซึ่งขยายได้ตรงนี้ประชาชนก็ฝากเอาไว้นะคะ หน่วยงานช่วยเหลือนะคะในการทำหน้าที่ตรงนี้ก็ ก็เป็นเงื่อนไขหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคดีปกครองค่ะ ประสิทธิภาพและคุณภาพในชั้นสืบสวนสอบสวนการฟ้องคดีนะคะ ตรงนี้ก็พูดกันในส่วนของว่า เจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่สืบสวนสอบสวนเนี่ยควรจะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการสืบสวนสอบสวน อาจจะต้องปฏิรูปในส่วนของวงการตำรวจนะคะ ตำรวจที่ดูแลเรื่องป่าไม้ ดูแลเรื่องน้ำ ดูแลเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยก็อาจจะมีการปรับให้ไปอยู่ในหน่วยสังกัดอื่นซะหรือเปล่า แล้วก็ให้ในส่วนของตำรวจเนี่ยดูแลเฉพาะในส่วนของการสืบสวนสอบสวนจริงๆนะคะ มีการปฏิรูปตำรวจและอัยการนะคะ ในเรื่องของการสั่งคดีมีข้อเสนอแนะว่าการสั่งคดีของอัยการเนี่ยถ้ามีกรรมการผู้ตรวจการอัยการเนี่ยมาตรวจสอบเรื่องการสั่งคดีจะดีไหมนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อเสนอที่ขึ้นมาจากผู้เข้าร่วมของกลุ่มเรานะคะ แล้วก็หน่วยในภาพรวมของการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ มีหน่วยงานตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐมากมายเลยนะคะ ประชาชนก็เสนอขึ้นมาว่าควรจะมีการบูรณาการการทำงานร่วมกันนะคะ ทั้งกกต กกต ปปช เหล่านี้นะคะ ทำอย่างไรให้ประชาชนได้เข้าไปมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงนะคะ ถัดไปในส่วนของการแก้ไขกฎหมายนะคะ เกี่ยวกับกฎหมายว่าด้วยปปชนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลงในรายละเอียดที่นำเสนอขึ้นมานะคะ ความคิดเห็นเพิ่มเติมอื่นๆนะคะ หัวข้อของเราเนี่ยเราพูดกันด้วยคำว่าหลักนิติธรรมนะคะ ในกลุ่มของเราเนี่ยพระคุณชาพระคุณเจ้าได้เป็นสมาชิกของกลุ่มด้วย ท่านก็บอกว่าการใช้หลักนิติธรรมอย่างเดียวอ่ะไม่พออาจจะต้องใช้ควบคู่ไปกับหลักพุทธธรรมด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ถัดมาคือบุคลากรที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยค่ะ ระบบการศึกษาที่จะปรับทัศนคตินะคะ เขามองว่ามีความสำคัญ เพราะว่าการให้ความรู้อย่างเดียวเนี่ยบางครั้งก็จะมีปัญหาเวลาไปบังคับใช้กฎหมาย เพราะบ้านเราเนี่ยมีกฎหมายเยอะแยะมากมายเลย แต่การบังคับใช้กฎหมายมีปัญหา เพราะฉะนั้นก็บอกว่ากระบวนการที่จะสร้างทัศนคติเนี่ยต้องกระบวนการเรียนรู้ตรงนี้ จะต้องให้เรื่องคุณธรรมจริยธรรมวิชาหน้าที่พลเมือง ทั้งในส่วนของบุคลากรในกระบวนการยุติธรรมและประชาชนทั่วไปนะคะ ความล่าช้าในการสั่งสอบสวนคดีตรงนี้ก็จะต้องพิจารณาในส่วนขององค์กรตรวจสอบอิสระมีประเด็นหนึ่งนะคะที่พูดเอาไว้ก็คือว่าวาระการดำรงตำแหน่ง หก ปี เก้า ปีขององค์กรต่างๆเนี่ยมันยาวไปหรือเปล่านะคะ ก็ข้อเสนอคือว่าควรจะลดลงมาเหลือ สี่ ปีเท่ากับนักการเมืองหรือเปล่านะคะ ในส่วนของการตรวจเงินแผ่นดินโดยสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินก็บอกว่าน่าจะลงมาตรวจสอบในระดับพื้นที่ในระดับจังหวัดให้มากขึ้นนะคะนอกจากนี้ในส่วนของประเด็นที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือในส่วนของการทำหน้าที่ของคณะกรรมการจัดการเลือกตั้ง ก็ท่านอาจารย์บรรเจิดก็ได้นำเสนอว่ามีการพยายามแยกนะคะบทบาทว่าการจัดการเลือกตั้งและการควบคุมตรวจสอบการเลือกตั้งเนี่ยควรจะแยกองค์กรให้มีกกตเป็นผู้ควบคุมแล้วก็ตรวจสอบนะคะกำกับดูแลการจัดการเลือกตั้ง แล้วก็มีกจตคณะกรรมการดำเนินการจัดการเลือกตั้งอะค่ะเข้า มาตรงนี้ประชาชนก็ค่อนข้างจะเห็นด้วยแต่ความตระหนักแล้วก็กังวลจากประสบการณ์ในอดีตก็คือว่าในการตรวจสอบเรื่องการเลือกตั้งการทุจริตเลือกตั้งอะนะคะกกต.ค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับพยานหลักฐานซึ่งทำให้เกิดข้อจำกัดในการเอาผิดกับคนทุจริตเลือกตั้งอยู่นะคะก็เป็นประเด็นที่ฝากเอาไว้แล้วก็สุดท้ายจริงๆเป็นประเด็นที่คือโดยภาพรวมเนี่ยประชาชนพึงพอใจในการมีส่วนร่วมของประชาชนที่จะเข้าไปทำหน้าที่ในการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐการที่กำหนดให้มีสมัชชา คุณธรรมนะคะสภาประชาชนหรือสภาพลเมืองเนี่ยก็เป็นหลักการที่ดีนะคะแต่อย่างไรก็ตามการที่ให้ประชาชนเข้าไปทำตรงนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีกลไกและมาตรการหนุนเสริมทำให้ประชาชนเนี่ยมีศักยภาพและใช้อำนาจได้อย่างแท้จริงข้อมูลความรู้ต้องควรจะต้องสนับสนุนมาตรการต่างๆทั้งเรื่องของค่าใช้จ่ายข้อมูลข่าวสารควรจะต้องให้ประชาชนรวมไปถึงระบบการคุ้มครองป้องกันผู้ที่เข้ามาร่วมในการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐด้วยในฐานะของพลเมืองนะคะจึงจะบรรลุเจตนารมณ์อย่างแท้จริงค่ะก็เป็นผลสรุปของกลุ่มหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณเขียวหนึ่ง
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลุ่มเขียวสองนะครับ รายละเอียดอาจจะไม่เยอะเท่านะครับ เพราะว่าทางพี่ปัทมาก็พูดไปเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าความเข้มข้นในการอภิปรายของกลุ่มเขียวสองก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยนะครับ กลุ่มเขียวสองเราได้รับเกียรติจากท่านกรรมาธิการสองท่านนะครับนั่นคืออาจารย์กาญจนาราตรีวิโรจน์และก็ท่านอาจารย์ดรเจตน์ ปุณณวณิชนะครับ มาให้ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมศาลและก็การตรวจสอบนะครับสำหรับผลสรุปของกลุ่มเขียวสองนะครับ เราก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ในส่วนคำถามที่เป็นเกี่ยวกับความพึงพอใจนะครับ ท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาเนี่ยมีความพึงพอใจในส่วนของกระบวนการยุติธรรมและศาลในเรื่องของกรอบเวลาการทำงานของศาลที่ให้มีความรวดเร็วและเป็นธรรมแล้วก็กำหนดระยะเวลาที่ชัดเจนนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ทุกท่านเห็นเห็นตรงกันนะครับว่าเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็เข้าใจว่าทุกท่านอาจจะได้เคยประสบกับปัญหาในเรื่องของความล่าช้าในการกระบวนการยุติธรรมมานะครับ จึงจึงเห็นเห็นตรงกันเลยนะครับว่าการกำหนดกรอบเวลานี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ นอกจากนี้ก็ยังเห็นเห็น พึงพอใจอย่างอย่างยิ่งนะครับในเรื่องของการมีกองทุนยุติธรรมนะครับ ซึ่งจะทำให้การดำเนินการในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยลดความเหลื่อมล้ำในสังคมลงได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของการจัดหาทนายความซึ่งไม่ใช่แต่เพียง จัดหาทนายความทั่วๆไปนะครับ แต่ต้องเป็นการจัดหาทนายความที่มีความสามารถในการดำเนินคดีนะครับ เพราะว่าการการ ประกอบวิชาชีพทางกฎหมายนะครับ ก็ต้องมีประสบการณ์แล้วก็มีทักษะนะครับการดำเนินการกระบวนการยุติธรรมซึ่งโดยมีทนายความที่มีความสามารถก็จะทำให้ประชาชนได้รับความยุติธรรมมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้ก็ยังพึงพอใจในเรื่องของกรอบการกำหนดการเกษียณอายุของอัยการอาวุโสรวมทั้งผู้ดำรงตำแหน่งในกระบวนการยุติธรรมนะครับ ซึ่งจะทำให้ยังคงรักษาบุคลากรที่มีความสามารถไว้อยู่ในระบบได้นะครับ อย่างอย่างมีเป็นธรรมด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็คือทุกทุกท่านยังคงคงคงพึงพอใจนะครับที่ คณะคณะยกร่างรัฐธรรมนูญยังคงคงไว้ซึ่งองค์กรประเภทปปชศาลรัฐธรรมนูญและศาลคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับไม่ได้ยกเลิกไปไหนนะครับก็ยังรักษาเพื่อได้รักษา การความยุติธรรมของประชาชนไว้อยู่ได้นะครับ ในส่วนความพึงพอใจในด้านการตรวจสอบนะครับก็มีความพึงพอใจในเรื่องที่ เพิ่มอำนาจของประชาชนให้มีการตรวจสอบในทางการเมือง และก็ในทางกระบวนการยุติธรรมมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นสิ่งที่พึงพอใจมากแล้วก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับที่จะมีการ กำเนิดให้มีสมัชชาคุณธรรมครับเพราะว่าเป็นส่วนที่ประชาชนจะได้มีส่วนร่วมอย่างอย่างเต็มที่ได้มากขึ้นนะครับ ครับในส่วนของการปรับปรุงและเพิ่มเติมนะครับในในในแง่ของการปรับปรุงกระบวนการยุติธรรมและศาลนะครับก็อาจจะเป็นในรายละเอียดนะครับบางส่วนใหญ่ก็จะมีรายละเอียดของของกฎหมายต่างๆนะครับซึ่งในในที่ในที่สัมมนาเนี่ยท่านอนุกรรมท่านกรรมการยกร่างเนี่ยก็ได้อธิบายแล้วในบางเรื่องก็มีความจำเป็นนะครับว่ารายละเอียดบางเรื่องเป็นเรื่องสำคัญแต่ว่าไม่อาจที่จะ บรรจุลงไปในรัฐธรรมนูญได้นะครับแต่ในที่ในในระยะเวลานี้เนี่ยเราก็รับฟังแล้วก็อาจจะนำไปสื่อสารต่อผู้ต้องรับผิดชอบต่อไปนะครับทั้งสปชและสมชนะครับในบางกรณีก็อาจจะต้องไปออกเป็นกฎหมายลูกหรือกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญนะครับครับในส่วนของกระบวนการยุติธรรมและศาลนะครับในส่วนแรกก็คือ มีความเห็นว่าอยากจะให้ผู้พิพากษาอาวุโสเนี่ยได้สามารถดำรงตำแหน่งได้ในทุกชั้นศาลนะครับ ซึ่งเท่าที่ทราบก็คือปัจจุบันนี้อาจจะกำหนดให้อยู่ในชั้นศาลชั้นต้นนะครับก็อยากให้ดำรงตำแหน่งในทุกชั้นศาล แล้วก็มีการลดหลักประกันในในในชั้นศาลให้เหมาะสมนะครับเพื่อผู้ที่มีรายได้น้อยจะสามารถดำเนินการสร้างหลักประกันในชั้นศาลได้อย่างอย่างเป็นธรรมมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากลดหลักประกันแล้วก็หากจะเพิ่มวงเงินช่วยเหลือในขั้นตอนต่างๆจากทางรัฐเพื่อให้ประชาชนดำเนินการในกระบวนการยุติธรรมได้ได้ง่ายมากขึ้นก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของการทำงานในลักษณะที่เป็นองค์คณะซึ่งได้มีการบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็อยากจะให้มีลักษณะการทำงานเป็นองค์คณะอย่างแท้จริงนะครับเพราะในในทางปฏิบัติอาจจะไม่มีลักษณะเป็นองค์คณะเพราะว่าผู้พิพากษาแต่ละท่านอาจจะเป็นเจ้าของสำนวนเป็นแต่เพียงผู้เดียวนะครับการทำงานเป็นองค์คณะก็จะได้มีการตรวจสอบกันได้มากขึ้นนะครับ นอกจากนี้ก็อยากจะให้ภาคประชาชนได้มีส่วนร่วมในกระบวนการสืบสวนสอบสวนมากกว่าเดิมนะครับเพื่อที่จะเป็นหลักประกันการไม่ต้องไม่ต้องถูกละเมิดสิทธิของประชาชนนะครับ และในส่วนขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นหากจะได้มีบทบาทในการสร้างหน่วยงานให้คำปรึกษาที่ปรึกษาทางกฎหมายซึ่งเป็นการบริการประชาชนก็จะเป็นสวัสดิการที่เพิ่มขึ้นที่สำคัญในฝั่งการยุติธรรมมากขึ้นด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของการทำความเห็นหรือว่าการออกคำสั่งของท่านอัยการสูงสุดนะครับซึ่งในร่างรัฐธรรมนูญได้พยายามปรับให้มีการให้เหตุผลนะครับ ในผู้ร่วมสัมมนาก็ให้ ข้อเสนอเพิ่มขึ้นว่าหากจะการให้เหตุผลนั้นหากจะได้ดำเนินการเป็นองค์คณะก็จะมีประสิทธิภาพและมีความรอบคอบยิ่งขึ้นเนื่องจาก การทำคำสั่งความเห็นอัยการสูงสุดเป็นการใช้ดุลพินิจแต่เพียงผู้เดียวนะครับ ก็อยากจะให้มีการคัดกรองแล้วจะได้มีความรอบคอบ แล้วก็เป็นธรรมมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับ ก็ยังให้ความสำคัญเกี่ยวกับจารีตท้องถิ่นนะครับ ในกระบวนการยุติธรรมทางเลือก ซึ่งเปิดกว้างกับกระบวนการยุติธรรมในกระแสหลักนะครับ อาจจะนำจารีตท้องถิ่นเข้ามาร่วมด้วยนะครับ เพราะว่ามีความแตกต่างกันในแต่ละท้องถิ่นนะครับ ซึ่ง ในระบบกฎหมายหลักเราก็ไม่ได้เพิกเฉยต่อระบบนี้ตั้งแต่ต้นนะครับ เพราะในทางกฎหมายอิสลามเราก็นำมาใช้อยู่ในระบบกฎหมายหลักอยู่แล้วนะครับ อาจจะนำมาใช้ในจารีตท้องถิ่น ในกระบวนการยุติธรรมทางเลือกก็น่าจะเป็นประโยชน์มากขึ้นนะครับ ครับในส่วนกระบวนการยุติธรรมต่ออีกนิดนึงนะครับ ก็ ลดการเงื่อนไขในการพิจารณา คดีต่างๆนะครับ ซึ่งแต่แต่ละคดีเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขในการพิจารณาหรือว่าการนำเสนอข้อเท็จจริงต่างๆเนี่ยอาจจะลดเงื่อนไขให้ให้น้อยลงนะครับ เพื่อที่การพิจารณาจะได้ดำเนินการได้อย่างรวดเร็วนะครับ และในส่วนของคดีปกครองนะครับ ก็ให้มีการปรับปรุงเรื่องการบังคับคดีนะครับ ให้บังคับคดีได้จริงนะครับ เพราะการบังคับคดีในทางปกครอง ในในทางปฏิบัติจริงอาจจะยังทำได้ไม่ดีนักนะครับ แล้วก็ในส่วนเรื่องการประชาสัมพันธ์เรื่องกระบวนการพิจารณาคดีปกครอง และการดำเนินการปฏิบัติราชการทางปกครอง ซึ่งหากจะฟ้องศาลปกครองในส่วนราชการอาจจะต้องมีการบังคับให้มีการอุทธรณ์คำสั่งทางปกครองก่อนที่จะไปศาลเนี่ยนะครับ ในเรื่องนี้ ประชาชนอาจจะยังไม่ทราบซะเป็นส่วนใหญ่นะครับทำให้ข้ามขั้นตอนตรงนี้ไป แล้วก็จะมีปัญหาในการดำเนินคดีปกครองนะครับ อาจจะต้องมีการ ทำให้ขั้นตอนนี้ง่ายขึ้น หรือว่ามีการประชาสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีข้อเสนอที่ว่าในส่วนของการให้มีการฎีกาเนี่ยในศาลยุติธรรมให้มีการเปิดกว้างมากยิ่งขึ้น เพราะปัจจุบันอาจจะมีข้อบังคับในเรื่องของข้อกฎหมายนะครับ ก็ทำให้อาจจะเป็นในส่วนนึงก็คือเพื่อที่ทำให้คดีไม่มากไม่มากเกินไปในศาลฎีกา แต่ในอีกมุมนึงก็คือว่าสิทธิของประชาชนก็จะถูกลดลงนะครับ อาจจะต้องมาพิจารณาว่าจะฎีกาอย่างไรให้มีให้ให้เปิดกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อรักษาสิทธิของประชาชน นอกจากนี้นะครับก็มีเสียงมาจาก ท่านที่ไปข้องเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมของศาลทหารนะครับ ก็บอกว่าโดยหลักก็คือไม่ควรให้ บุคคลประชาชนทั่วไปนะครับ ต้องเป็นคู่ความในศาลทหารนะครับ ซึ่งท่านก็เสนอว่าขอเน้นย้ำขอเบื้องต้นก่อนนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ในกรณีที่เป็นความผิดเกี่ยวกับเพศนะครับ ก็อยากจะให้ผู้คู่ความเนี่ยขึ้นอยู่ในขึ้นศาลยุติธรรมนะครับ ไม่อยากจะให้ขึ้นศาลทหารนะครับ ซึ่งก็อาจจะปรับปรับเปลี่ยนได้ต่อไปนะครับ ในส่วนของการตรวจสอบนะครับ ก็อยากให้มีหน่วยงานที่รับเรื่องร้องเรียนของประชาชนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีมากแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายนะครับ แล้วก็ในส่วนของสมัชชาคุณธรรมนะครับ ไหนๆก็จะมีแล้วนะครับ ก็เลยขอปรับปรุงว่า หากจะมีสมัชชาคุณธรรมองค์ประกอบขอให้คำนึงถึงสัดส่วนความเหมาะสมทางเพศของหญิงชายนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้อยากให้ปลอดการแทรกแซงทางการเมืองนะครับ และอาจจะเพิ่มมิติในเรื่องของการพิจารณาเรื่องว่าความการเป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณขึ้นมาด้วยนะครับ เพราะว่ามิติของสมัชชาคุณธรรมนั้นมีความหลากหลายในหลายๆแง่หลายมุมนะครับ และนอกจากนี้นะครับก็ เนื่องจากเรามีความคิดเห็นอย่างหลากหลายนะครับ มีท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาบางท่านก็ขอยืนยันนะครับว่าไม่เห็นด้วยกับการควบ ควบรวมคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนกับผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ เพราะท่านให้เหตุผลว่าอาจจะทำให้ประสิทธิภาพในการดำเนินงานด้อยลงนะครับ ถ้าจะแก้ปัญหานี้อาจจะไปปรับปรุงกระบวนการคัดสรรผู้เข้าสู่ดำรงตำแหน่งกุมอำนาจสูงสุดทั้งสององค์กรให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ในในอีกแง่หนึ่งนะครับ ในองค์กรที่มีการควบรวมระหว่างคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนกับผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ อีกท่านหนึ่งก็เห็นด้วยถ้ามีการควบรวมนะครับ แต่ว่าอาจจะเพิ่มอำนาจในการลงโทษอย่างแท้จริงให้แก่ผู้ตรวจการ แผ่นดิน แล้วก็พิทักษ์สิทธิมนุษยชนที่จะตั้งขึ้นนะครับ เพราะในปัจจุบันนี้ไม่ได้มีอำนาจที่เป็นเป็นในทางลงโทษได้มากขนาดนั้นนะครับ นอกจากนี้นะครับก็อยากให้มีกฎหมาย รองรับการมีส่วนร่วมของประชาชนในการตรวจสอบเรื่องต่างๆ เนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยมีรัฐธรรมนูญฉบับก่อนหน้านี้รับรองสิทธิของประชาชนแต่กฎหมายที่กำหนดกระบวนการที่ประชาชนจะใช้สิทธิ์เนี่ยยังยังไม่ครบถ้วนนะครับ ก็อยากจะให้มีกฎหมายรับรองเรื่องต่างๆนะครับ นอกจากนี้นะครับเป็นข้อสุด สุดท้ายนะครับ ก็คือในส่วนของคณะกรรมการจัดการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ ก็ เราอาจจะได้ทราบนะครับว่ามีองค์ประกอบจากกระทรวงหลาย ๆ กระทรวงนะครับ ท่านนี้ก็ให้ความเห็นว่าอยากให้ตัดองค์ประกอบจากส่วนกระทรวงกลาโหมกับกระทรวงการเกษตรเกษตรและสหกรณ์ออกนะครับ และเพิ่มจากกระทรวง ไอ ซี ที แล้วก็ทางสปช.เข้ามาแทนนะครับ นี่ก็เป็นความเห็นของของผู้เข้าร่วมสัมมนานะครับ ก็อย่างที่ผมได้เรียนนะครับ ว่าบางเรื่องมันอาจจะต้องไปกำหนดเป็นกฎหมายลูกนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับเรารับฟังความคิดเห็น แล้วก็ท่านอนุท่านกรรมาธิการก็บอกแล้วว่า ถ้าเรื่องไหนมีคนอื่นที่ไม่ใช่กรรมาธิการยกร่างต้องรับรับผิดชอบนะครับ ก็จะสื่อสารแล้วก็พยายามผลักดันต่อไปนะครับ เนื่องจากความเห็นของทุกท่านถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความเห็นในวันนี้นะครับ อย่างเข้มข้นนะครับสำหรับกลุ่มเขียวสองก็หมดแล้วครับ สวัสดีครับ